ถามว่ากลุ่มที่
มึงอย่าเก่งมึงอย่าเก่ง
ประสบความสำเร็จเงินสะพัดตอนนี้ ยังพอมีไหมก็คงน่าจะพอมี คงสิพอมีแต่ถ้ารากหญ้าตายยอดหญ้าจะอยู่อย่างไร
วัวแล้ว
จังสั้นจังอย่าทำลายอย่าทำร้ายศิลปิน อย่าทำลายวัฒนธรรม ขออนุญาตขอแล้วขออีกไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง จังได้แสดงให้พี่น้องได้เบิง ค่ะจังได้แสดงให้เบิง คนหน่อยคนหลายบ่สำคัญเพียงอยากให้รู้ว่านกน้อยอุไรพรยังมีวงเสียงอีสานอยู่ยังบ่อยู่วง ยังมีชีวิตอยู่ยังบ่ตาย อยากให้พี่น้องได้เบิงผลงานได้พิสูจน์ แล้วบริพานประตูเขามาเบิงเขามาชมแล้วอาจมีบ้างเมากระทบกระทั่งต้องอภัยกันในบัดเนี่ย ต้องรู้อภัยกันต้องอภัยกันฟังแน่นี่ครูเว้าอยู่เนี่ย สั่งค่ะก็ก๋วยเตี๋ยวแหมโอ้ยขอโทษเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้าสั่งแล้วคักแล้วเราสิเตยให้ดอกเสียมาจากบาทละเจ้าหนนะ
141 บาทครับ
เอานั่นบุ้ยจะมาเกิบเสียจักสิเมาหน่อยเมาหลายเอาน้ำหาเอา สิแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งต่อขอโทษขออภัยขออโหสิค่ะพี่น้องตลอดชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งสร้างเสียงอีสานมาเฮ็ดหน้าก็บ่เป็นวังหนึ่งหันบ่ให้มีลื่นเริ่มกอดข้อกันตายกับลูกบ่มีหอดสิกินเส้นเข่าเส้นนางเส้นสุยางไส้หนีบ่ทันได้เคิงค่ะพ่อ ไส้หนีบ่ทันได้เคิงปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ย พี่น้องเขามาเบิ่งเขามาชมกราบลงกลางหัวใจของพี่น้องสุผู้สุคนสำนึกบุญคุณพี่น้องสำนึกบุญคุณพี่น้อง สิ่งที่ตอบแทนคือผลงานในบัดนี้สิให้แสดงต่อบ่
สอดแจ้งสอดแจ้งสอดแจ้งเลย
มืออื่นไปพ้อกันอยู่ข้างห่างเย็ดบางพลี มืออื่นหลังจากนั้นกลับอีสานแล้วบัดนี้กลับอีสานแล้วบ่ได้มาง่ายพ่อจ๋าบ่ได้มาง่ายค่ะเอาเต้ยสักวันเนาะอุ่นเครื่องสักวันเนาะอุ่นเครื่องสักวันเนาะอย่าตีกันเด้อคำแพงเด้ออย่าทะเลาะวิวาทกันเด้ออย่าทะเลาะวิวาทกันเด้อตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้ลีเสียงลดเสียงลงค่ะเอาเล่นให้คุ้มค่าให้สมกับความคิดฮอดคิดถึงกัน